คอลัมน์คันปาก โดย ช่างสงสัย กองเชียร์ไม่เยอะ กระแสข่าวเตรียมปรับคณะรัฐมนตรีครม.เล่นเอารัฐมนตรีว้าวุ่นและไม่พอ ยังลามไปถึงการยกเครื่อง การทำงานของทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย ก่อนหน้านี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้นโยบายการทำงาน กับนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายก และรองโฆษกประจำสำนักนายก ว่าสามารถชี้แจงข้อมูลของแต่ละกระทรวง หรือตอบโต้ในประเด็นที่มีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงได้ โดยไม่ต้องยึดติดว่าต้องเป็นรัฐมนตรีจากพรรคที่ตัวเองสังกัดเท่านั้น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการทำงานมากขึ้น แต่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ จึงมีรายงานว่าผู้ใหญ่ในรัฐบาลกำลังมองหา ผู้ที่มีความเหมาะสมให้เข้ามาทำหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกคนใหม่ แทนนายชัย และปรากฏว่ามีชื่อของนายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกกระทรวงกลาโหม และอดีตสสพรรคเพื่อไทย จะมาทำหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกคนใหม่ ค่อนข้างสูง เนื่องจากมีคุณสมบัติที่มีความเหมาะสม ล่าสุดหมอชัยขอเคลียร์ถึงกรณีกระแสข่าวถูกย้ายไปเป็นรัฐมนตรีว่า ผมไม่เห็นกระแสข่าวไม่มี เพราะผมกองเชียร์ไม่เยอะ ส่วนกระแสข่าวว่านายจิรายุจะมาเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแทนนั้น เขาบอกว่าไม่รู้ ไม่ทราบจริงๆ เป็นเพียงแต่ในข่าว แต่เข้าใจว่าพอมีข่าวกองเชียร์ท่านเยอะก็อยากให้ท่านมา และนายกยังไม่มีการส่งสัญญาณอะไร ไม่มีแม้กระทั่งภาษากายหรือภาษาท่าทาง เมื่อถามว่ามีการนำเรื่องไปผนวกกับการโพสต์ Facebook ในทำนองตัดพ้อ นายชัยกล่าวว่าสิ่งนั้นห้ามไม่ได้อยู่แล้ว สุดแท้แต่คนจะคิด โดยเฉพาะใน Twitter เขาคงอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่อยากให้ผมทำหน้าที่ต่อก็เยอะแยะ แต่ไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียล ยืนยันว่าไม่ท้อและยังสนุก ไม่กล้าประเมินผลงานตัวเอง ขอให้ประชาชนและสื่อมวลชนเป็นผู้ประเมิน ผมพูดได้แต่เพียงว่ายังทำงานแล้วสนุก ประเมินตัวเองไม่ได้ โฆษกรัฐบาลขอสยบข่าวเขย่าเก้าอี้ตัวเอง จริงๆแล้วช่วงเลือกตั้งหากพรรคเพื่อไทยชนะแลนด์สไลด์ หมอชัยคงสมหวังเป็นรัฐมนตรีไปแล้ว ไม่ต้องมาพักใจในตำแหน่งนี้